เด็กชายจนๆคนหนึ่ง ช่วยหญิงแปลกหน้าที่กำลังลำบากโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่เขาไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือเศรษฐีนีที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังวันนั้นชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกคืนฝันร้ายทุกซอยที่เดินผ่านมีบางสิ่งติดตาม เรื่องราวสะเทือนใจนี้จะพาให้คุณเชื่อว่า บางการให้อาจมีราคาที่คาดไม่ถึง เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีอย่างสม่ำเสมอ ลมเย็นพัดวูบเข้ามาจากช่องหน้าต่างไม้เก่า เด็กชายผอมแห้งนั่งกอดเข่าบนเสื่อขาดขาด แสงไฟจากเสาไฟข้างถนนลอดผ่านม่านผ้าหยาบ เขาชื่อว่าบาทอายุสิบสองปี อาศัยอยู่กับยายในบ้านไม้เก่าโทรม แต่ละวันคือการวิ่งเร่ขายขนมตามตลาด มือเล็กๆอย่าบกร้านจากการจับถาดเหล็ก เสียงรองเท้าแตะเก่าลากไปบนพื้นปูนเปียกฝน วันหนึ่งขณะบาทเดินผ่านถนนสายใหญ่ รถยนต์หรูคันหนึ่งจอดกระทันหันตรงหน้า ประตูเปิดออกช้าๆกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมาแตะจมูก หญิงสูงวัยในชุดสูทสีเข้มลงจากรถอย่างรีบเร่ง น้ำตาเธอไหลพรากดวงตาแดงก่ำ เธอกระซิบว่าหมาหายช่วยฉันหาที บาสมองหน้าเธอก่อนพยักหน้าช้าๆ เขาวิ่งตามรอยเท้าสัตว์เล็กบนทางเปียก กลิ่นสาบเปียกโชยแตะจมูกจนเขาแทบอาเจียน เข้าไปในซอยเปลี่ยวซึ่งแทบไม่มีแสงไฟ ตึกแถวร้างเงียบสนิทราวกับไม่มีผู้คน เสียงเห่าหอนดังแว่วจากชั้นบน บาสกลืนน้ำลายเขาเริ่มเดินขึ้นบันไดไม้ผุ พื้นไม้ดังเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า ประตูบานหนึ่งเปิดค้างเหมือนมีใครบางคนรออยู่ เขาเห็นสุนัขพันธุ์ชิสุนั่งตัวสั่นอยู่ในมุมห้องมืด แต่เมื่อเข้าไปใกล้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ กลิ่นเลือดเจือจางลอยมาแตะจมูก เขาหยุดนิ่งใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แสงจากโทรศัพท์มือถือส่องไปทางมุมห้อง มีรอยเลือดเป็นทางยาวจากผนังจนถึงมุมที่สุนัขนั่ง ดวงตาของมันแดงฉานมองเขาไม่กระพริบ บาสค่อยๆยื่นมือออกไป มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ แต่ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดลงเองเสียงดังปัง เขาหันขวับเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบห้อง ไม่มีใครอยู่แต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้อง บาสหอบหายใจถี่เสียงหัวใจดังก้องในหู เขาคว้าสุนัขขึ้นอุ้มไว้แน่น พยายามเปิดประตูแต่ลูกบิดขยับไม่ได้ อากาศในห้องเริ่มเย็นเฉียบจนลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงหายใจเบาๆดังมาจากด้านหลัง เขาไม่กล้าหันกลับไปมอง แสงไฟกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบช้าๆข้างหู เธอไม่ควรเข้ามา เสียงนั้นแหบแห้งแต่ชัดเจนจนเขาขนลุก ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบก็จับไหล่เขาแน่น เขาสะบัดตัวหลุดแล้ววิ่งพรวดออกจากห้อง ประตูเปิดออกเองราวกับมีบางอย่างยอมปล่อย เขาวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าตามหลังมาเร็วขึ้น เสียงหอบลมหายใจที่ไม่ใช่ของเขาดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาวิ่งออกสู่ถนนฝนตกจนรองเท้าหลุดแต่ไม่หยุด หญิงเศรษฐีนียืนรออยู่หน้าอาคารน้ำตาเอ่อเต็มตา เมื่อเห็นเขาอุ้มหมาออกมาเธอร้องไห้โฮ บาสยื่นหมาให้มือยังสั่นไม่หยุด เธอกอดหมาไว้แน่นแล้วกอดเขาแน่นยิ่งกว่า ขอบใจนะ หนูช่วยชีวิตฉันไว้จริงๆ บาสไม่เข้าใจว่าหมานั่นสำคัญอย่างไร แต่ขณะเธอเปิดกระเป๋าสตางค์ออก สายตาของบาสเหลือบไปเห็นรูปในช่องใส่บัตร รูปผู้หญิงคนหนึ่งในเสื้อชุดเดิม ใบหน้าเหมือนหญิงตรงหน้า แต่เก่ากว่าซีดกว่า ชื่อบนบัตรระบุวันเสียชีวิตเมื่อสามปีก่อน บาสชะงักใจหล่นวูบ หญิงตรงหน้าไม่มีเงาสะท้อนในแอ่งน้ำข้างเท้าเลย เสียงรถยนต์เปิดประตูเองช้าๆทั้งที่ไม่มีคนขับ เธอเอื้อมมือมาจับมือเขาอีกครั้งมือเย็นเฉียบเหมือนในห้องนั้น บาสตาเบิกโพลงขาทั้งสองข้างอ่อนแรง เขาไม่รู้ว่าตัวเองควรหนี หรือควรฟังสิ่งที่เธอกำลังจะพูดต่อไป มือของเธอกำแน่นจนเขารู้สึกเจ็บ บาสพยายามดึงออกแต่เธอจับไว้ไม่ยอมปล่อย ดวงตาของเธอแดงฉานมองเขาไม่กระพริบ เสียงของเธอกลับมาอีกครั้ง อย่าทิ้งฉันอย่าไปไหน ฉันยังไม่ได้ตอบแทนเธอ บาสส่ายหน้าใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เขาถอยหลังทีละก้าวแต่เท้ากลับสะดุดอะไรบางอย่าง เขาล้มลงกระแทกพื้นน้ำฝนสาดใส่หน้า เขามองขึ้นเธอยืนอยู่เหนือเขาเหมือนเงามืด แสงไฟขณะนกระพริบวูบวาบ ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงลมหายใจช้าๆของเธอ กลิ่นน้ำหอมที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ เธอก้มลงช้าๆใบหน้าใกล้เขาเรื่อยๆ ดวงตาเธอไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป ม่านตาแปรเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท หนูอยากมีชีวิตดีใช่ไหม เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ดังก้องในหัวเขา ช่วยฉันต่ออีกนิดเดียว เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง บาสกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ เหมือนมีกำแพงบางอย่างกั้นเขาไม่ให้ออกไป เขานึกถึงยายนึกถึงบ้านไม้เก่าที่อบอุ่น นึกถึงขนมที่เขาขายทุกวันเพื่อหาเงินซื้อข้าว น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างห้ามไม่อยู่ เสียงหนึ่งดังแว่วจากท้ายซอย บาสอยู่ไหน เป็นเสียงของยายเสียงที่เขาคุ้นเคยที่สุดในโลก เพียงแวบนั้นมือเย็นที่จับเขาอยู่ก็คลายออก หญิงตรงหน้าหันขวับเสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากในลำคอ เธอหายไปในเงามืดราวกับละลายเข้ากับฝน บาสรีบลุกขึ้นวิ่งไปหายายสุดแรง ยายกอดเขาไว้แน่นถามด้วยเสียงสั่นว่าไปเจออะไรมาหรือเปล่า เขาไม่ตอบเพียงแต่ร้องไห้เสียงดัง วันต่อมาเขาตื่นเช้ากว่าปกติ ในกระเป๋าเสื้อเก่ามีซองจดหมายซุกอยู่ ไม่มีชื่อผู้ส่งแต่จ่าหน้าซองถึงชื่อเขา มือของเขาสั่นขณะเปิดซอง ภายในมีธนบัตรหลายใบเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ และมีข้อความเขียนด้วยหมึกซีดๆว่า ตอบแทนในสิ่งที่เธอทำ ขอบคุณจริงๆ เขารีบวิ่งไปบอกยายทั้งตื่นเต้นและกลัว ยายเปิดดูธนบัตรทีละใบหน้าซีดลงเรื่อยๆ มือของยายเริ่มสั่นขอบตาแดงก่ำ บาสนี่มันเงินของแม่นายหญิงกัญญา บ้าสงถามว่าใครคือกัญญา ยายไม่ตอบทันทีแต่เดินไปเปิดตู้ไม้เก่า เธอหยิบหนังสือพิมพ์เก่าขึ้นมาฉบับหนึ่ง หัวข่าวพาดว่า เศรษฐีนีสาวเสียชีวิตปริศนาในตึกแถวร้างกลางกรุง ใต้รูปคือใบหน้าที่เขาไม่มีวันลืม เป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เขาพบคืนนั้น บาสหายใจไม่ออกความเย็นแล่นขึ้นจากปลายเท้าจนถึงต้นคอ ทุกอย่างกลับมาในหัวเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อคืน เธอคือคนตาย ยายพูดต่อเบาๆ ว่า เธอตายเพราะออกตามหาหมาที่รักที่สุดแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลย ศพเธอถูกพบในตึกนั้นในสภาพกอดหมาตายไปด้วยกัน บาสนั่งนิ่งสายตาเหม่อลอย ภาพทุกอย่างชัดเจนราวกับฝังอยู่ในหัว ความเงียบโรยตัวลงครอบคลุมทั้งบ้าน แต่ในจังหวะนั้นเอง เสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น บาสกับยายหันมองหน้ากัน ไม่มีใครนัดใครไว้ บาสเดินไปเปิดประตูช้าๆหัวใจเต้นแรง ที่หน้าประตูมีถุงผ้าใบหนึ่งวางอยู่ เขาหยิบมันขึ้นมาข้างในมีชุดใหม่รองเท้าและของใช้หลายอย่าง พร้อมกับจดหมายอีกแผ่นหนึ่ง เธอช่วยฉันแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะช่วยเธอ ลายมือนั้นคุ้นตาเป็นลายมือเดียวกับในจดหมายฉบับก่อน บาสเงยหน้าขึ้นมองถนน ไม่มีใครอยู่ไม่มีรอยล้อไม่มีเงาคน อากาศกลับมาเงียบสนิทอีกครั้ง แต่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ เขารู้ว่ายังมีบางสิ่งเฝ้ามองเขาอยู่เสมอ บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ บางสิ่งที่เขาไม่อาจหลีกหนี คืนนั้นบาสนอนไม่หลับ เสียงฝนตกพรำๆกลับมาอีกครั้ง แสงฟ้าแลบว่าผ่านหน้าต่างไม้ เขานอนกอดหมอนแน่นใจยังเต้นแรงไม่หยุด และในช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเกือบจะหลับ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ขอบคุณนะบาส เขาลืมตาขึ้นทันทีมองไปรอบห้อง ไม่มีใครไม่มีอะไร แต่หน้าต่างเปิดอ้า สายฝนไหลเข้ามาชุ่มพื้นไม้ และข้างเตียงของเขา มีรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆ เหมือนของหมาตัวหนึ่ง เรียงเป็นแถวหันหน้าเข้ามาหาเขา และหยุดอยู่ตรงปลายเตียง บาสขยับตัวไม่ได้ เหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เขามองรอยเท้านั้นช้าๆ มันไม่เพียงเปียกน้ำ แต่ยังมีคราบโคลนและเลือดแห้งติดอยู่ด้วย กลิ่นสาบคาวจางๆลอยปะปนมากับไอฝน เขาค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น เสียงพื้นไม้ใต้เตียงดังเอียดเบาๆ บาสยืนช้าๆแล้วเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นไป มันพาเขาไปที่หน้าต่าง สายฝนยังคงโปรยปรายลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ลมเย็นเฉียบปะทะหน้าเขาจนขนทั้งตัวลุกชัน บาสมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนหน้าบ้านว่างเปล่า ไม่มีผู้คนไม่มีแสงไม่มีเสียง มีเพียงร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้เสาไฟหน้าบ้าน ร่างของหญิงในชุดสูทสีดำ ผมยาวเปียกแนบแก้ม เธอยืนเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาคู่นั้นแดงฉาน ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่เสียงนั้นไม่ได้มาถึงหูเขา เธอค่อยๆยกมือขึ้นชี้นิ้วตรงมาที่เขา ก่อนจะหมุนตัวหายไปในเงามืดหลังเสาไฟ ราวกับละลายกลืนเข้าไปกับความมืดของถนน บาสรีบปิดหน้าต่างอย่างแรง ลมหายใจสะดุดหัวใจเต้นถี่ เขาวิ่งกลับไปที่เตียงแล้วดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหัว ใต้ผ้าห่มมืดสนิท แต่เสียงหนึ่งกลับดังแว่วจากใต้เตียง เสียงหอบหายใจช้าๆหนักๆเหมือนสัตว์ร้ายกำลังข่มขู่ กลิ่นเหม็นสาบเริ่มลอยเข้ามาแรงขึ้น เขาเม้มปากแน่นไม่กล้าขยับ ทุกวินาทีเหมือนยาวนานไม่สิ้นสุด เสียงนั้นหยุดลงในฉับพลัน แล้วกลายเป็นเสียงเล็บขูดพื้นไม้ ลากยาวช้าๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากใต้เตียงไปถึงขอบเตียง บาสหลับตาแน่นพยายามคิดถึงแสงแดดตอนเช้า คิดถึงเสียงยายที่ปลุกทุกวัน คิดถึงขนมหวานยายทำในวันหยุด ทันใดนั้น เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นที่ประตูห้องของเขา ติ๊กติ๊กติ๊ก ช้าๆสม่ำเสมอ และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เขาดึงผ้าห่มออกมองไปที่ประตู ไม่มีเงาไม่มีเสียงคนเรียกชื่อเขา เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่ประตู มือสั่นเทาแตะที่ลูกบิด ทันทีที่เขาบิดลูกบิดลง ประตูเปิดออกช้าๆด้วยตัวเอง หน้าห้องว่างเปล่า แต่ที่พื้นหน้าประตูมีของบางอย่างวางอยู่ เป็นกล่องไม้เก่าๆปิดฝาไว้ด้วยผ้าไหมสีดำ บนผ้ามีข้อความเขียนด้วยหมึกแดง สิ่งที่สัญญาไว้ถึงเวลาแล้ว บาสลังเลไม่รู้ว่าควรเปิดหรือไม่ แต่ความอยากรู้ครอบงำทุกความกลัว เขาค่อยๆแกะผ้าไหมออก กล่องไม้เปิดออกช้าๆส่งกลิ่นแปลกๆออกมา ข้างในมีเพียงตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่ง มันเก่าเสียจนสีซีดจนแทบมองไม่ออกว่าเคยเป็นสีอะไร และใต้ตุ๊กตามีกระดูกเล็กๆวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ มือของบาสชาวาบ เขารู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ของเล่น มันคือกระดูกจริง อาจเป็นของสัตว์หรือไม่ก็ เคลียร์ปิดกล่องทันทีหัวใจเต้นระส่ำ ขณะเขาหันหลังกลับเข้าห้อง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากปลายทางเดิน เสียงหัวเราะของเด็ก ช้าๆแหบแห้งเหมือนมาจากอีกโลกหนึ่ง เขาชะงักหันกลับไปมองทางเดิม ไม่มีใครไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตานับสิบจ้องมองเขาอยู่ในความมืด เขารีบปิดประตูล็อกกลอนแน่นหนา แล้วทรุดตัวนั่งลงข้างเตียง เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่ในใจเขามันเงียบจนแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองหายใจ ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากคืนแรกที่เขาอุ้มหมาให้หญิงคนนั้น ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่ใช่บาสคนเดิมอีกต่อไป มีบางสิ่งติดตามเขา บางสิ่งที่ไม่ปล่อยเขาไป บางสิ่งที่กำลังจะเอาชีวิตของเขาไปแลกกับความช่วยเหลือที่เขาเคยให้ และเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกการให้อาจมีราคาที่ต้องจ่าย บางครั้งมันอาจแพงเกินไปสำหรับเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งที่ไม่มีเมฆฝน เสียงนกรอบบ้านเงียบงันผิดปกติ บ้าตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อเย็นทั่วตัว เขามองไปรอบห้อง ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่กล่องไม้ที่วางหน้าประตูเมื่อคืนหายไป เขารีบลุกไปเปิดประตู ไม่มีอะไรเหลือนอกจากรอยเล็บขูดเป็นทางยาวจากพื้นไม้ถึงบานประตู บ้าถอยหลังใจเต้นแรงอีกครั้ง เขาเดินไปล้างหน้าในห้องน้ำเล็กข้างห้อง กระจกหน้าก๊อกน้ำมีฝ้าขาวขึ้นคล้ายมีคนหายใจรดใส่ บนฝ้านั้นมีรอยนิ้วมือเขียนไว้ชัดเจนว่า เธอเป็นของฉันแล้ว มือของบ้าสั่นเขาคว้าผ้าขี้ริ้วมาเช็ดกระจกทันที แต่รอยนั้นไม่จาง เขาเช็ดอีกครั้งจนกระจกสั่นไปทั้งบาน รอยนั้นยังคงอยู่ เขาถอยออกจากห้องน้ำหัวใจเต้นทีเหมือนจะระเบิด ทันใดนั้นประตูห้องน้ำก็ดังปังปิดลงเองโดยไม่มีลม เสียงล็อกดังแกรกจากด้านใน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น บาสวิ่งไปหายาย ยายกำลังจุดธูปหน้าหิ้งพระดวงหน้าเคร่งเครียด บาสเล่าให้ยายฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งแต่รอยเท้าเสียงในห้องร่างหญิงสาวและกล่องไม้ปริศนา ยายเงียบไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยว่า หนูไปช่วยวิญญาณที่ยังผูกติดกับบางอย่างไว้โดยไม่รู้ตัว แล้ววิญญาณนั้นเลือกหนู บาสส่ายหน้าไม่เข้าใจ ยายพูดต่อเสียงสั่น เขาไม่ได้อยากได้แค่คำขอบคุณ เขาต้องการมากกว่านั้น เขาต้องการผูกดวงวิญญาณกับคนมีบุญคุณเพื่อแลกกับสิ่งที่เขาเสียไป บาสตาเบิกตาโพลง ยายเดินไปหยิบพระเครื่องเก่าๆจากกล่องเหล็ก คล้องคอให้บาสแล้วพูดช้าๆ ถ้าคืนนี้เขามาหาอีกอย่าตอบอย่ารับอย่าเปิดประตูให้เขาเด็ดขาด ไม่ว่าจะเห็นอะไรได้ยินอะไร อย่าหลงเชื่อ บาสพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า เขาเริ่มรู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบลงแค่การอุ้มหมาออกมาจากตึก มันเพิ่งเริ่มต้น คืนนั้นเขาปิดหน้าต่างทุกบาน ล็อกประตูลากตู้เสื้อผ้ามาขวางไว้ เขานั่งขดตัวอยู่ข้างเตียงมือกำพระแน่น เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง และเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เสียงฝีเท้าเปียกๆดังขึ้นหน้าห้อง ตึงตึงตึง หยุดอยู่ตรงประตู เงาสีดำทอดยาวผ่านช่องไฟหน้าบานไม้ เงานั้นขยับช้าๆราวกับเดินไปมา เสียงเคาะดังขึ้นติ๊กติ๊กติ๊ก ครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงนั้นช่างเยือกเย็นและเจาะทะลุหัวใจ บาสหลับตาแน่นมือยังคงกำพระไว้ไม่ปล่อย แต่เสียงกระซิบเริ่มแทรกเข้ามาในหัวเขาอีกครั้ง บาสเปิดให้ฉันหน่อยสิ ฉันมีของขวัญให้ เสียงนั้นหวานชื่นลื่นหูเหมือนเสียงแม่ที่หายไปนาน เสียงที่เด็กอย่างเขาไม่เคยได้ยินจากใคร แต่ลึกลงไปมันกลับแฝงไปด้วยความมืดมน บาสฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น อย่าทำให้ฉันโกรธเลยนะ เสียงเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงที่แหบหยาบและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียงเหมือนเล็บขูดประตูดังลากยาว พร้อมกับเสียงหัวเราะของใครอีกหลายคนที่แว่วตามมา เสียงเด็กเสียงผู้หญิงเสียงที่เขาไม่รู้จัก ทั้งหมดวงเวียนอยู่รอบห้อง เหมือนมีวิญญาณนับสิบล้อมอยู่ด้านนอก บ้าสวดมนต์ในใจ มือยังคงกำพระแน่นจนเหงื่อท่วม จู่ๆไฟในห้องก็ดับวูบลง ทุกอย่างกลายเป็นความมืดสนิท เขาได้ยินเสียงฝีเท้าจากเพดานด้านบน มันไม่ใช่เสียงของหนู แต่มันหนักหนักเกินไปสำหรับบ้านไม้หลังเล็ก เสียงนั้นเดินวนอยู่เหนือหัวเขา วนซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนรอเวลาจะกระโจนลงมา จากนั้น เสียงกระซิบก็เปลี่ยนเป็นเสียงคำราม ดังลั่นเหมือนสัตว์ร้ายจากนรก เปิด เปิดเดี๋ยวนี้ บาซ่องให้โดยไม่มีเสียงออกมา ร่างกายเขาชาไปหมด แต่แล้วพระในมือเขาก็ร้อนวาบขึ้นมา แสงจากพระเปล่งวูบออกมาจากฝ่ามือ เป็นแสงจางๆ แต่พอจะผลักความมืดบางส่วนออกไป เสียงทั้งหมดหยุดลงทันที ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เงาสีดำหน้าประตูหายไป บาดกลั้นหายใจอยู่นานจนรู้สึกถึงตัวเองอีกครั้ง ไฟกลับมาสว่างแสงจากหลอดเก่ากระพริบวูบวาบก่อนจะนิ่ง เสียงฝนเงียบลงอย่างรวดเร็วราวกับไม่มีฝนตกมาก่อนเลย เขาค่อยๆคคลายมือจากพระ แสงในมือหายไป แต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอกยังคงอยู่ วิญญาณนั่นยังไม่ไปไหน มันยังรอ รอให้เขาเปิดประตู หรือเผลอตอบรับอีกเพียงครั้งเดียว เช้าวันถัดมา บาสเดินออกมานอกห้องพร้อมใบหน้าซีดขาว ดวงตาบวมแดงจากการไม่ได้นอนทั้งคืน ยายยืนรออยู่หน้าหิ้งพระมือยังคีบธูปไม่หยุด เสียงสวดเบาๆลอยอยู่ทั่วบ้าน มันยังอยู่ไหม ยายถามโดยไม่หันมา บาสพยักหน้าเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขานั่งลงข้างๆ ยาย ยายยื่นน้ำมนต์ในขันเล็กๆให้เขา อาบก่อนแล้วไปหาพระที่วัดท้ายซอย หลวงพ่อเคยช่วยคนแบบนี้มาก่อน บาสรับขันน้ำมาถือไว้ในมือ น้ำในขันเย็นเยียบแม้ไม่มีน้ำแข็ง เขาอาบน้ำมนต์อย่างเชื่อฟัง รู้สึกราวกับน้ำแทรกซึมเข้าไปล้างความสกปรกจากวิญญาณที่เกาะติด ทุกหยดที่ไหลผ่านร่างทำให้เขาขนลุก แต่ภายในใจรู้ดีว่ามันยังไม่พอ เมื่ออาบเสร็จเขาสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ที่มีคนส่งมาเมื่อวันก่อน ชุดนั้นยังใหม่ไม่มีตำหนิ แต่ตอนเขาสวมรู้สึกเหมือนเนื้อผ้าหดรัดเข้ากับผิว เหมือนมีมือเย็นๆลูบไล้อยู่ตลอดเวลา เขาเดินตามยายออกจากบ้าน บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ แม้แต่แมวเพื่อนบ้านก็ไม่ปรากฏตัว เมื่อถึงหน้าวัด เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มออกมาจากอุโบสถ หลวงพ่อชรานั่งอยู่กลางห้อง สายตาเขาแม้จะพร่ามัวแต่เหมือนมองทะลุหัวใจบาสได้ มานั่งตรงนี้ลูก บาสเดินไปนั่งพับเพียบตรงหน้าท่าน ยายนั่งถัดออกมาหัวใจเต้นแรง หลวงพ่อมองหน้าบาสเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ เขาเลือกเอ็งแล้ว แล้วเอ็งก็รับเขาเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ผีบางตนตายทั้งที่ยังไม่หมดห่วง ยิ่งถูกช่วยในเวลาสุดท้ายวิญญาณนั้นยิ่งผูกพันกับผู้ช่วยแรงมาก เขาไม่ต้องการเงินไม่ต้องการสิ่งของ เขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเอ็ง ตลอดไป บาสก้มหน้าน้ำตาซึมอีกครั้ง แล้วผมจะทำยังไงได้ครับเสียงเขาสั่น หลวงพ่อหลับตาแน่นสูดลมหายใจยาว แล้วเอื้อมมือเปิดผอบเล็กข้างตัว ในนั้นมีผงสีดำคล้ายเถ้ากระดูก กลิ่นธูปเก่าโชยออกมาทันที คืนนี้กลับบ้านไปวางผงนี้ไว้กลางห้องแล้วนั่งรอ อย่าพูดอย่ามองอย่าตอบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเอ็งทนได้จนถึงรุ่งสางเขาจะไป แต่ถ้าไม่ บาสกลืนน้ำลายไม่กล้าถามต่อ เขารับผอบจากมือหลวงพ่อด้วยมือสั่นเทา เมื่อกลับถึงบ้านฟ้าเริ่มมืดลงอีกครั้ง เสียงฝนยังไม่ตกแต่กลิ่นฝนลอยมาเต็มอากาศ บาสเข้าไปในห้องปิดประตูให้แน่นที่สุด เขาปูผ้าขาวกลางห้องแล้ววางผอบไว้ตรงกลาง เปิดฝาออกอย่างช้าๆ เถ้าผงนั้นส่งกลิ่นคล้ายทูปอผสมดินเปียก บาสนั่งขัดสมาธิห่างออกมาไม่กี่ฟุต ทุกอย่างเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงลม เขาจ้องไปที่ผอบโดยไม่กระพริบตา เวลาเดินผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนกระทั่งเที่ยงคืนตรง ไฟในห้องดับลงเองอีกครั้ง แสงจันทร์ลอดหน้าต่างเข้ามาจางๆ บรรยากาศเปลี่ยนทันทีราวกับความมืดมีชีวิต กลิ่นน้ำหอมคุ้นเคยค่อยๆลอยเข้ามา เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากทางเดินหน้าห้อง ตึงตึงตึง บาสกลั้นหายใจหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เสียงหยุดลงหน้าประตู แล้วประตูก็เปิดออกเอง โดยไม่มีใครแตะ เงาร่างสีดำปรากฏตรงช่องประตู เธอกลับมาอีกครั้ง หญิงสาวในชุดสูทเปียกน้ำผมยาวแห้งห้อยลงมาปิดใบหน้า มือเธอถือกล่องของขวัญเล็กๆกล่องหนึ่ง เธอเดินเข้ามาช้าๆฝ่าเงามืดจนมาหยุดหน้าผอบ กลิ่นตัวเธอแรงขึ้นจนทำให้บาสแทบอาเจียน กลิ่นเน่าเหมือนซากศพในโลงที่เปิดทิ้งไว้นาน เธอยื่นกล่องตรงหน้าบาส เสียงแหบกระซิบขึ้นอีกครั้ง ของที่สัญญาไว้รับไปสิ มันจะทำให้เธอมีทุกอย่าง มือของเธอสั่นข้อนิ้วหักงอผิดรูป ดวงตาเบิกกว้างขาวโพลนจนไม่มีลูกตา บาสนั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบเงียบ เขาไม่พูดไม่ขยับไม่สบตา เสียงรอบห้องเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงเศษกระจกแตก เสียงตะปูถูกรูดออกจากไม้ ทุกอย่างสั่นไหว แต่อย่างเดียวที่เขาทำคือไม่ตอบ เขานั่งนิ่งจนเธอเริ่มสั่นเทาอย่างรุนแรง เธอหันขวับเสียงแหลมกรีดร้องลั่นห้อง แล้วร่างของเธอค่อยๆ ละลาย เหมือนเถ้าธูปที่ถูกลมพัดปลิวออกไปทีละชิ้น เสียงทุกอย่างหายไปทันที ไฟในห้องกลับมาติด ผอบตรงหน้าเขาว่างเปล่า ไม่มีเถ้าไม่มีกล่องไม่มีกลิ่น แต่บนพื้นห้อง มีรอยเผาไหม้เป็นวงกลมดำสนิทล้อมรอบจุดที่ผอบเคยวางอยู่ บาสยังคงนั่งนิ่งน้ำตาไหลรินไม่หยุด เขารู้ว่าเขาผ่านมันมาได้ แต่ก็รู้เช่นกันว่า เธออาจกลับมาอีก ในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึง เช้าวันต่อมา ท้องฟ้ากลับมาดว่างสดใส เสียงนกเสียงไก่ร้องประสานกันเหมือนทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่ในใจของบาสทุกอย่างยังไม่สงบ รอยไหม้ที่พื้นยังคงอยู่ ไม่ว่าเขาจะถูจะล้างหรือจะขัดแรงแค่ไหน รอยนั้นก็ยังดำสนิทเหมือนเดิม ยายบอกให้เขาทำบุญกะรวดน้ำทุกวัน เอาข้าวน้ำวางไว้หน้าบ้านตามประเพณี เผื่อเขายังวงเวียนอยู่จะได้ไม่โกรธ บาสทำตามทุกอย่างที่ยายสอน แต่ลึกในใจเขารู้ดีว่ามันไม่จบแค่นั้น บาสกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ขายขนมวิ่งเร่ตามตลาดช่วยยายหุงหาอาหาร แต่ทุกครั้งที่เขาหยิบเงินออกจากกระเป๋า มักจะมีแบงค์ใบหนึ่งที่เขาจำได้ดี แบงค์เก่าซีดจางมีรอยเปื้อนน้ำและกลิ่นน้ำหอมจางๆติดอยู่ มันคือแบงค์ที่เธอเคยยัดใส่มือเขาในคืนนั้น บาสเริ่มฝันร้าย ฝันซ้ำๆว่าเขาเดินอยู่ในตึกแถวนั้น ในฝันเสียงเห่าหอนยังคงดังก้อง หมาตัวเดิมนั่งมองเขาอยู่ที่บันได แต่ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่เฉยๆ มันพูดได้ เสียงของมันเหมือนเสียงหญิงคนนั้นไม่มีผิด เธอสัญญาไว้ เธอจะไม่ทิ้งฉัน เธอรับของฉันแล้ว เธอก็ต้องให้ของตอบแทนฉันเหมือนกัน ทุกครั้งที่เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อเย็นจะไหลอาบทั้งตัว ผ้าห่มจะหลุดออกจากเตียง และประตูห้องจะเปิดแง้มออกเอง แม้เขาจะล็อกมันแน่นเพียงใด คืนหนึ่งขณะเขานั่งทำการบ้านใต้แสงไฟรีรี มีซองจดหมายแปลกๆโผล่จากใต้ประตู ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีตราไปรษณีย์ แค่ซองขาวเก่าๆฉีกมุมหนึ่ง บาสเปิดมันด้วยมือที่สั่น ข้างในมีแค่กระดาษแผ่นเดียว มีเพียงคำเดียวที่เขียนไว้กลางแผ่น ด้วยเลือดสีเข้ม คืนสัญญา บาสโยนกระดาษทิ้งแทบจะทันที แต่ในหัวกลับดังก้องซ้ำๆคำนั้นตลอดทั้งคืน เขาเริ่มมองเห็นเงาแปลกๆในกระจก เวลาส่องเงาในน้ำเขาจะเห็นเงาอีกคนหนึ่งยืนข้างหลัง บางครั้งในตลาดที่คนแน่นขนาด เขาจะได้กลิ่นน้ำหอมเดิมลอยเข้าจมูกอย่างไม่มีสาเหตุ หันไปก็ไม่มีใคร หรือบางทีอาจมีเธอยืนปะปนในฝูงชน แต่ไม่มีใครเห็นเธอเลยสักคน เขาไม่กล้าบอกใคร กลัวจะไม่มีใครเชื่อ กลัวจะทำให้ยายยิ่งเครียด แต่ทุกคืนเธอก็มา ในฝันในน้ำในเงา เธอไม่เคยจากไปจริงๆ เธอแค่เปลี่ยนวิธีปรากฏตัว บางคืนเขาได้ยินเสียงร้องของหมา แว่วมาใกล้ๆหน้าต่างห้อง พอเขามองออกไปไม่มีอะไร แค่เงาเสาไฟกับแสงจันทร์สาดบนถนนเปียกๆ แต่เมื่อลืมตาในเช้าหน้าบ้านจะมีรอยเท้าเปียกๆ หมานั่นยังมาเพราะเธอพามันมา คืนหนึ่งขณะนั่งมองแสงเทียนหน้าหิ้งพระ เทียนดับลงเองทันที และเสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นจากข้างหู เธอนี่สัญญาไม่มีใครหนีพ้นได้หรอก บาสลุกพรวดตัวสั่นเทา เขาคว้าพระจากคอแน่น แต่พระนั้นเย็นเฉียบ ต่างจากทุกครั้งก่อนหน้านี้ มันไม่เรืองแสงไม่อุ่นไม่เต้นร่วมกับจังหวะหัวใจ เขารู้ทันทีว่า การปฏิเสธมันไม่ได้จบทุกอย่าง วิญญาณนั้นยังรอ รอให้เขายอมในสักวัน รอวันที่เขาเหนื่อยล้าหรือหมดหวัง แล้วเธอจะกลับมาพร้อมข้อเสนอที่ดีกว่าเดิม ดีกว่าครั้งก่อนๆ จนเขาอาจไม่กล้าปฏิเสธอีกต่อไป แนวเรื่อง ดราม่าลึกลับอารมณ์ลึก สไตล์ กระชับมีช่องไฟเหมาะกับการเล่าเสียง จบแบบสงบแต่หลอนค้างในใจไม่ตัดจบกระทันหัน คำส่งท้ายนี้จะเชื่อมโยงทุกสิ่งอย่างให้นุ่มนวลลง แต่ไม่คลายเงื่อนงำทั้งหมด เช้าวันหนึ่ง บ้าตื่นขึ้นมาโดยไม่มีฝันร้าย อากาศในห้องเงียบสนิท ไม่มีเสียงหมาเห่าไม่มีเงาในกระจก แสงอาทิตย์สาดลงตรงปลายเท้า อบอุ่นแบบที่เขาไม่ได้สัมผัสมานาน เขาเดินไปที่หิ้งพระ จุดธูปสามดอก หลับตาไหว้อย่างแน่วแน่ ครั้งนี้เขาไม่ได้ขออะไร เขาแค่ขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่มียายอยู่เคียงข้าง ขอบคุณที่เขาเคยเจอเธอแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากนั้น เขาเก็บเหรียญที่เธอเคยให้ไว้ ฝังลงใต้ต้นโพหลังบ้าน ห่อด้วยผ้าขาว เขียนชื่อเธอไว้ด้วยลายมือตัวเล็กๆ ว่า ผู้หญิงใจดีที่เคยช่วยผม เขาไม่ได้รู้จักชื่อเธอจริงๆ แต่เขารู้ว่าเธอเคยมีตัวตน ตั้งแต่นั้นมา บาสไม่เคยเห็นเธออีกเลย แต่เขายังคงได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ ในบางวันที่ลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบา เขายังได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ในบางค่ำคืนที่ฝนตกพรำ ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป มันเป็นเพียงร่องรอยของบางสิ่ง ที่เคยเปลี่ยนชีวิตของเด็กชายคนหนึ่ง เขายังคงขายขนม เรียนหนังสือ ทำความดีเล็กๆทุกวัน และทุกครั้งที่มีคนยื่นมือมาขอความช่วยเหลือ เขาจะยิ้มแล้วตอบไปว่า ไม่เป็นไรครับผมเคยได้โอกาสดีๆมาเหมือนกัน เธออาจจะหายไป แต่สิ่งที่เธอทิ้งไว้ในชีวิตของเขา ยังคงอยู่ตลอดไป